ฝนดาวตก บทเปิดความลึก ท้องฟ้ายามค่ำคืนในเมืองใหญ่เต็มไปด้วยแสงไฟ และผู้คนพลุกพล่านอยู่เต็มถนนเสียงบีบแตรรถยนต์ผสมผสานกับเสียงพูดคุยของผู้คน จู่ๆท้องฟ้าก็แปรเปลี่ยนเป็นสีแดงฉานราวกับมีไฟลุกขึ้นบนฟากฟ้าผู้คนเริ่มมองขึ้นไป และตกอยู่ในความงุนงง เสียงฟ้าร้องดังสนั่นพร้อมกับสายฟ้าแลบที่ดูเหมือนจะมาจากทุกทิศทางสร้างความตื่นเต้น และตื่นตระหนกในหมู่ผู้คน ทันใดนั้นแสงประหลาดก็เริ่มตกลงมาจากฟากฟ้าคล้ายกับฝนดาวตกแต่มีลักษณะผิดปกติ และแข็งแรงกว่าที่เคยเห็น ผู้คนในเมืองเริ่มตื่นตระหนกและแตกตื่นเบียดเสียดกัน เพื่อหาที่หลบภัยบางคนถ่ายวิดีโอเหตุการณ์นี้ด้วยความสงสัย นักข่าวรีบรายงานสดจากจุดเกิดเหตุสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านดาราศาสตร์เกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ ผู้เชี่ยวชาญแสดงความไม่แน่ใจ เขาอธิบายว่านี่เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนการสังเกตการเบื้องต้นยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้ ผู้คนเริ่มตั้งสมมติฐานกันไปต่างๆ นานาบางคนเชื่อว่าเป็นสัญญาณจากสิ่งมีชีวิตนอกโลก บางคนคิดว่าเป็นเหตุการณ์ธรรมชาติ ในห้องประชุมขององค์กรลับบรรยากาศเคร่งเครียด เมื่อผู้บังคับบัญชาสูงสุดรับรายงานข่าวกรองเกี่ยวกับสิ่งที่ตกลงมาจากท้องฟ้า สมาชิกในองค์กรเริ่มวิเคราะห์ข้อมูล และรายงานที่ได้รับพยายามหาที่มาของแสงประหลาด และประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น ผู้บังคับบัญชาสั่งการให้ทีมวิจัยตรวจสอบพื้นที่ที่แสงประหลาดตกลงมาอย่างละเอียด พร้อมทั้งเตรียมการรับมือหากมีอันตราย บรรยากาศในเมืองยังคงเต็มไปด้วยความวิตกกังวลผู้คนรอคอยคำตอบจากผู้เชี่ยวชาญ และองค์กรที่เกี่ยวข้องอย่างใจจดใจจ่อ